คอมเมนต์พวกนี้มาจากความรักของตัวละคร ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆ เพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรัก superman มากๆ การที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย เรารักตัวละครนี้จริงๆอะครับเราก็ได้ผ่านการ casting อย่างจริงจังแล้วเราทำเต็มที่สุดๆแล้วครับ ผมอยากให้ทุกคน happy มันเป็น superman อะแค่นั้นเลยครับ ไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับ
กระแสที่เข้ามาวิจารณ์ว่าเราไม่เหมาะสมอะไร
ใช่ ครับ ผมก็พูดตามตรงว่าผมเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว และพอเห็นคอมเมนต์พวกนี้อ่ะในคืนนี้ผมตีความเองนะครับว่าคอมเมนต์พวกนี้มาจากความรักของตัวละคร เขารักตัวละครเขาเลยมาคอมเมนต์แบบนี้ ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆเพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรัก superman มากๆ แล้วอยากเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยว่าการที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย เรารักตัวละครนี้จริงๆอะครับผมเป็นแฟนคลับ superman มาตั้งแต่เด็กแล้ว คือตั้งแต่ไม่ว่าจะคริสโตเฟอร์รีฟแบรนดอนราลเฮนรี่แควิล superman ในดวงใจของผมคือ superman จากJustice League Unlimited ซึ่งเป็นการ์ตูนนะครับ แต่ว่าคือ ในคอมเมนต์ว่าเหมาะหรือเปล่าเสียงผมดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ผมถือว่ามันเกินหน้าที่นักแสดงแล้ว มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ได้เลือกเรามาลอง cast บทบาทนี้ แล้วเราได้ cast แบบถูกทุกอย่างกระบวนการนะครับเราก็ได้ผ่านการ casting อย่างจริงจังแล้วเราทำเต็มที่สุดๆแล้วครับ
เอ็มยืนว่าเอ็มผ่านการ cast ปกติตามระบบของเขาเลย
ถูกต้องครับ
วิธีการ
ได้เลยครับก็ตอนแรกคือพี่ๆทาง Warner Bros. ก็อยากให้ผมมาลอง casting ดู เพราะว่าเขาตีความ superman แบบเวอร์ชันใหม่อะครับ ผมก็ได้มาลอง cast กับ ผู้กำกับเสียงกับพี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. แล้วก็ cast ดู 2 รอบ แล้วก็ต้องรอผลตอบแทนจากประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพราะพี่เขาต้องส่งให้ Warner Bros. ทางต่างประเทศ approve ไปด้วยอีกทีหนึ่งอะครับ และตอนผมพากย์เสียงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็ใช้ความ inner ของนักแสดง เพราะเราฟังจากซาวด์แทร็กของพี่เดวิดคอร์นสเวตเลย เราก็ฟังว่าเขาสืบทอดอารมณ์อะไร เราก็พยายามรับแล้วก็บ่งบอกสิ่งนั้นในการแสดงครั้งนี้ครับ แค่นั้นเลยครับ ใช่ครับพี่เขาต่อมาเชิญมาแล้วผมเป็นแฟนคลับ superman อยู่แล้วอ่ะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีๆ มากที่พี่เขาได้ให้เราอะครับ เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วเราต้อง สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดว่าผมเกินหน้าที่ผมที่ว่าแบบเราเหมาะหรือเปล่าสิ่งเราเหมาะหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องเชื่อใจทีมงาน พี่ ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรามากในการวงการการพากย์อะครับเราก็เชื่อใจเขาที่เขาเลือกเราด้วยเหตุผลที่เขาอยากตีความ superman เป็นตัวใหม่อะครับ